กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของ Motoring onair นะครับ ช่วงนี้ Motoring Update เรามีอะไรอัปเดตกันบ้าง ไปติดตามชมครับ ธูเล่ในเครือเทคโนเซลเดินหน้าสนับสนุนกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่อง ด้วยการสนับสนุนนักกีฬาจักรยานภายใต้ชื่อ Optima Thule Cycling Team หนุนเยาวชนไทยเข้าร่วมการแข่งขันระดับชาติและระดับสากล เพื่อสนับสนุนการยกระดับมาตรฐานกีฬาจักรยานในประเทศไทย ตามนโยบายการเติบโตเคียงคู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน คุณสุวพัฒน์ ธรรมวัน ผู้จัดการฝ่ายขายผลิตภัณฑ์ธูเล่บอกว่า ธูเล่จะเข้าเป็นผู้สนับสนุนหลักในเรื่องของอุปกรณ์ขนสัมภาระและจักรยาน ให้กับทีมที่จะเดินทางไปแข่งขันในที่ต่างๆ นอกจากจะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมของสินค้าของธูเล่แล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของบริษัท ในการสนับสนุนกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้น เพื่อจะเติบโตเคียงคู่สังคมไทยอย่างยั่งยืนตามนโยบายหลักขององค์กร ที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของกีฬาในการพัฒนาและผลักดันเยาวชนให้เติบโตขึ้นมาอย่างเข้มแข็ง จึงเป็นที่มาของการเข้าร่วมสนับสนุนทีมแข่งจักรยาน Optima Thule Cycling Team ในครั้งนี้ ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นการสนับสนุนให้สังคมเติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนในอนาคต บริษัท เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทยจำกัดเปิดตัวแคมเปญบริการหลังการขายใหม่ล่าสุด Drive Safety with Our Genuine Parts นำเสนอส่วนลดพิเศษอะไหล่แท้เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดตอบแทนลูกค้าคนสำคัญ ที่นำรถเข้ามารับบริการที่ผู้จำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศ คุณพุทธิตุลยทัน รองประธานบริหารฝ่ายบริการหลังการขายบริษัท เมอร์เซเดส-เบนซ์ ประเทศไทยจำกัดบอกว่า เพื่อส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าในการเข้ารับบริการหลังการขายของ เมอร์เซเดส-เบนซ์ จึงมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้บริการพร้อมกับคุณภาพของศูนย์บริการอย่างเป็นทางการอย่างต่อเนื่อง และเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ให้ความเชื่อมั่นและไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ รวมทั้งมาตรฐานการบริการของ เมอร์เซเดส-เบนซ์ ด้วยดีเสมอมา ทางบริษัทจึงมีการนำเสนอแคมเปญบริการหลังการขายต่างๆให้กับลูกค้ามาโดยตลอด ซึ่งล่าสุดบริษัทได้จัดแคมเปญ Drive Safely with Our Genuine Parts โดยการมอบส่วนลดค่าใช้จ่าย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของอะไหล่แท้ในรายการไส้กรองน้ำมัน ไส้กรองฝุ่น ไส้กรองชาโคล ไส้กรองอากาศ ใบปัดน้ำฝน ผ้าเบรก จานเบรก และน้ำมันเครื่องแท้ Mercedes-Benz ทางนี้ลูกค้า Mercedes-Benz ที่ซื้อจากผู้แทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ มีสิทธิ์เข้าร่วมแคมเปญดังกล่าวเพียงเข้ารับบริการที่ศูนย์บริการอย่างเป็นทางการทั้ง สามสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เท่านั้น นั่นก็เป็นเรื่องราวอัปเดตนะครับที่ Motoring on Air นำมาฝากในสัปดาห์นี้ แต่ว่าอีกงานหนึ่งท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงของงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ
ครับ
ที่ก็จัดมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับ แล้วก็จะจัดยาวไปจนถึงวันที่ สิบ เมษายน ยังมีเวลานะครับให้ท่านผู้ชมได้ไปเลือกชมหนังสือดีๆ รวมถึงผลิตภัณฑ์ดีๆกัน ทางฝั่งของสำนักพิมพ์บ้านพระอาทิตย์เองก็มีการออกบูธหนังสือที่น่าสนใจอยู่หลายเล่ม รวมถึงฝากท่านผู้ชมไปติดตามบูธของ Manager ด้วยนะครับ และมีผลิตภัณฑ์คุณภาพหลากหลายผลิตภัณฑ์ให้ได้เลือกกันเหมือนกัน ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้นะครับ ผ่านทางช่องทางที่หลากหลายใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม เข้าไปค้นหาคำว่า motoring onair รวมถึงทาง YouTube ท่านสามารถเข้าไปติดตามรายการย้อนหลังของเราได้เช่นเดียวกันนะครับ ใน ยูทูบ ดอท คอม Channel เอ เอส tv Manager Video วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ผมรณชาติพร้อมทั้งคุณโก้กรกิจและทีมงานลาไปก่อน พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ